เอานะครับก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับโกเชียบครับผม และวันนี้นะครับผมจะเล่นเอ่อ Dream Catcher นะ หรือว่าวงล้อมหาโชคของเรานั่นเองนะครับนะในค่าย Evolution นะ โอ้ยขออภัยครับทุกคน นะไหนเอ่ยมันจะรุ่งหรือจะร่วงมันแจกอยู่นะเนี่ยแต่ไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะตอนนี้ขอลุย Dream Catcher ก่อนนะ เป็นเกมที่เพิ่งแนะนำเพื่อนๆไปนะครับนะสำหรับใครที่งงว่าเกมอะไรลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะผมแนะนำไปแล้วนะ
All right, it's almost two hundred winners. Tommy,
คือมันออกสองกับหนึ่งมาเยอะมากเลยนะ
at the top here.
เปิดหัวไว้ก่อนละกัน
Let's go next bet. Let's see. Yeah, I'm, I'm sure you can probably find like a bunch of stuff like that out there, man.
รู้สึกเลขห้าไม่ค่อยออกนะผมลองขอลองกักหน่อย มันออกแต่สองกับหนึ่งอ่ะขอลองหนึ่งกับห้า
No longer is, you know, Squirtle just like the
กักไว้หน่อยรู้สึกมันออกสองเยอะไปละ
<laughs> the only king of the trivia.
มีใครลองมาเล่นยังครับ ตอนที่ผมลงคลิป
All right, guys, spin is made.
เกมนี้ครั้งแรกไป แล้วบอกว่าเออแบบสอนเล่นเล็กๆน้อยๆไม่
Best of luck.
เชิงสอนเล่นหรอกแค่อธิบายการเล่นกติกาอะไรเงี้ย
Three twos right now in a row. Let's see how far we can reach here.
ผมมีคนทักมาตึมเลย ว่าแบบเอออยากลองเล่นอยากลองเล่นอะไรเงี้ย
So yeah.
เกมมันน่ารักดีนะผมว่านะ แล้วก็แล้วก็ จอด
And that'll be number one yellow here.
โอเค เลขหนึ่งโอ้ สวยครับเท่าทุนนะครับ แบบนี้นะ อืม
Compliments there's over a hundred eighty-two winners, A B C, Greg,
แต่ถ้าตกเลข ห้ามาเราก็กำไรนะ แต่ผมผมอยากกักเลขสิบไปด้วยวะ
Mom, Pedro, and of course all the other winners. Nice and play, guys.
ผมว่า
Feel free to place your next bet.
สามเลย ลงทุนสามร้อย
Let's do this.
ผมรู้สึกเลขห้าเลขสิบมันหายไปนานแล้วผมว่ามันต้องแบบปะปะมาสักรอบแหละ
I'm trying to think what are some of the other games that I
จั งๆให้เราเห็นนะ
that I enjoyed.
บึ้มบัมซัมเบ้อะ
Spin is made, best of luck.
เลขสองผมว่ามันออกเยอะนะ ไม่เป็นไรขอตัดเลขสองไว้ก่อนนะครับ
There was also this one cool game. Of course, there's also like GeoGuessr, right? I mean, I'm sure you know about GeoGuessr, right? It's not exactly like a trivia game,
อึ๊บ อึ๊บ
but, you know, especially if you like geography,
เล็ก เล็กเล็กเล็กหนึ่งโอเค
might be up your alley. Be number one yellow up next.
อุลุนเยี่ยวเหนียวโอเค
Almost two hundred winners here.
ขาดทุนร้อยหนึ่งนะ
A B C, Rye, Greg, one oh six.
ไม่เป็นไร ผมอยากลองเล่นเฝ้าดูนะ ผมอยากรู้ว่าเลขห้าเลข สิบมันจะมาหรือเปล่า
Thousand about that one?
ผม ว่าถ้ามาเนี่ย
Yeah, yeah, yeah. I'm sure you know it.
เลขห้ากับเลขสิบเนี่ยผมมองว่า มัน
I think,
น่าจะ กำไรพุ่งเลยนะถ้าได้เลขสิบเนี่ยก็กำไรพันเลยนะเพื่อนๆลงไปแค่ร้อยเดียว
like, at least you go back like a couple of years, two, three, four, five years ago, right?
เองอ่ะ
That's what's, you know, it was only like in
ผมว่ามันยังไง มันก็ต้องมาเนี่ยวะ มันไม่มานานละ
Squirtle and GeoGuessr, right?
ดูจาก
In terms of like the trivia
ดูจากประวัติของมันเนี่ย
websites. It's only like, what, the last couple, two, three years when like all these other websites have exploded as well,
ตัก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 
right?
ตัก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 
Like, you know, ever since Wordle became popular,
วงล้อหมุน น่ะ ไอ้หนุ่มนี่ ใส่สีแดงเนี่ยไปเล่นไอ้นี่ปะเนี่ย
suddenly like all these other daily games branched out, and you know, from those daily games, suddenly got like all these other games as well.
จะลุ่งจะล่วงปะเนี่ยไอ้ หนุ่ม เลข เลข จอด
Maybe number one yellow.
จอดโอเค เกือบเกือบไหลไปสอง
Compliments to over a hundred eighty winners here, Animal, Shabana, Rye, Top, betting time's open.
เอสีเหลือง นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
I would honestly play more GeoGuessr as well.
ขาดทุนทีละร้อยไม่เป็นไร ผมผมว่ารับไหว
The only problem is,
นะถ้าเป็นอย่างนี้นะ เออ
of course, you have to pay a monthly subscription, which is like kind of annoying, man. Like, if you only had to pay like,
ขอลอง นะนี่คือจริงๆผมไม่ค่อยได้ เล่นเท่าไหร่นะครับ
I don't know, twenty euros once or something like that, I would be like all about it.
ก็เพิ่งมา เจอก็เลยแนะนำ เพื่อนๆนะเออ ใครสนใจนะครับทักมาได้นะ
But you have to pay like
มา เล่นด้วยกันนะ
five euros month after month after month, you know?
ก็ลองหา ทฤษฎีหรือหลักการเล่น อะไรแปลกๆ
If you want to keep playing it.
อยู่นะครับนี่ก็ลองเล่นแบบเออกัก
And that's just like,
ดูนะ
I don't know, I don't like that kind of business model.
กักเล็ก กักคูณห้าคูณ สิบ
Like, I was actually subscribed to GeoGuessr for like a little while.
ทุนมาเท่าไหร่นะสามพันเก้า
I, um, I think I paid for like maybe two or three months.
โอเค ตอน นี้มีอยู่ สามพันเจ็ดนะรวมลงทุนรอบนี้ไป
But then I realized like I'm only playing GeoGuessr like maybe once a month, maybe twice a month maximum,
วิเลขสิบถึงแล้วเนี่ยสิบถึงปะ
right?
สิบสิบ
It's just not worth it.
โอเคจอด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 
I mean, it's no brainer.
ว้าวหวาน
And nowadays, like, um, I mean,
เจี๊ ยบเคียวเหนียวซับ นั่นกำไร
I don't know how, maybe, maybe it's working for GeoGuessr, right?
เลยเป็นไงกำไรห้าหกร้อย
But to me, it feels like they completely just ruined it.
เลยได้รอบเดียวอ่ะกักไว้ตั้งนานอ่ะ
So, like, nowadays, um,
โอ้งี้ไม่น่าออกแล้วเลขสิบนี่ผมว่า
too many free games to pay for games.
มัน
Exactly, right?
ไปเลขสองเนี่ยไม่ออกนานละเลขสอง
Thing. Like, they, they just ruined it now, though, unfortunately.
ไหนขอไปเลขสองหน่อยเลขหนึ่งมันออกเยอะแล้ว ด้วย
Like, now you only get, like,
สามรอบติดละเลขสิบมา ขั้น
I forget what it was, like,
ขอไปเลขสองหน่อยเว้ย หนึ่งกับสอง
ten minutes of free play? Five minutes? No, wait. Do you remember? Funky Kings, have you uh, tried GeoGuessr recently?
เดี๋ยวก็กำไรแล้ว นะเนี่ยงงอ่ะ เออลุ้นแป๊บเดียวเอง
But you only get, like, man, I forget.
สอง สองถึงไหมสองถึง
Maybe you get, like, twenty minutes, and then you have to, like, take an hour break and, like,
ไหมเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
come back for another twenty minutes. Like, they just ruined it, man.
โอ้โห น่าโอ้ตอน
Really try playing here.
แรกกักไว้หนึ่งห้า สิบ
I just want
โอ้พอสิบออกก็เลยเอาห้าออกโอ้เสียดายว่ะทุกคนถ้าได้ห้านี่หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
Uh, Spencer at the top of the winners list.
ว่ายังไงรอบนี้ก็ต้องสองแล้วว่ะ
Congratulations, guys. And best luck on this one, too.
ไป สามร้อย
Almost knocked over the gingerbread man.
โอเคเหลือสี่พันนะ
<laughs>
ถ้าออกสองรอบนี้ จบเลย
It's all good. Sorry, don't not trying to start the war against the gingerbread man here.
ได้เท่าไหร่ เอ่ออัตราจ่ายมันคูณสองแล้วก็เป็นหกร้อยบวกทุนสามร้อยเป็นเก้าร้อยนะก็เท่ากับสี่พันเก้านะถ้าตกสอง
Peace. Good as mate. Peace and love, guys.
นะ
But yeah. But I don't know.
ถือว่ากำไรพันหนึ่งแล้ว
I mean,
นะเนี่ยถ้าออกสอง
I, I feel like I will definitely be playing a lot more GeoGuessr if it wasn't like so annoying as a free user, right?
สองหน่อยพี่ พี่พี่ จอดเลขสองครับพี่ จอดป้ายนั้นเลยพี่
Like, like they have all these like different modes nowadays, you know? They could like make the premium modes for like paying users and then like the
สองสองสอง อย่า อย่าอย่าเอ้ยโอเค
you know regular modes for the
สวยงามเก้า ร้อย
Here with the number two. Gotta go. All right, see you later.
โอเคครับพันกำไรพันหนึ่งแล้วนะครับนะเออก็สำหรับใครสนใจนะครับมาได้นะครับนะเออเกมนี้สนุกมากนะผมบอกก่อนนะอยากให้มาลองเล่นกันเยอะๆนะครับผมมาค่ะโอเคสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามครับเจอกัน